สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามพาเข้าครัวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นจ้า ไปวัดมา ได้ลูกชิ้น อยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นมาโดนแล้วจ้ะพี่น้อง บ่เคยได้กินจักเทื่อ กินแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะ บ่มีลูกชิ้น มื้อนี้ไปวัด เขาเจ้าเอาไปขายอยู่วัดก็เลยจัดซะ มาฮอดบ้านก็เลยต้มน้ำซุป ใส่ลูกชิ้นไปให้ลูกให้ผัวกิน ก๋วยเตี๋ยวอยู่ต่างแดนก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ได้กินก็ถือว่าบุญหลายแล้ว เพราะว่าหากินยากจ้ะพี่น้อง ไปซื้อเขากินก็บ่แน่ใจว่าสิแซ่บบ่ ถ้วยหนึ่งก็ประมาณ 150 โครนเด้อจ้ะเด้อ 150 โครนก็ประมาณเกือบ 800 จ้ะพี่น้องจ้า ถ้วยหนึ่งเนาะ คันมันบ่แซ่บก็เสียเงินถิ่มจ้ะ สู้มานั่งเฮ็ดเองดีกว่าจ้ะ มื้อนี้มาดามก็สิพากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิเว้า มีเรื่องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนำจ้ะ ไปเมืองไทยกลับมาว่าได้อิหยังมาแหน่ พอดีได้เว้าได้คุยกับหมู่กับพวกเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันสู่พี่สู่น้องได้ฟังกันจ้ะ ก็เรื่องก็เกี่ยวกับเมียฝรั่งกับเงินเงินทองทอง พี่ๆน้องๆเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็สิมีแต่เรื่องนี้ล่ะ บ่มีเรื่องใดดอก ก็อยากเอามาแบ่งปันสู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ การเฮาสิเฮ็ดบ้านเฮ็ดช่องเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ก็ คันหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกจ้ะ หลีกเลี่ยงที่ว่าบ่เอาญาติพี่น้องเฮ็ดให้นะจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าญาติพี่น้องเฮ็ดให้จั่งซี้ก็ มันก็สิหมดหลายเกินงบจ้ะพี่น้อง คือจั่งเรื่องนี้แหละที่มาดามสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังจ้ะ ก็โปรดติดตามตอนนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นเล็กจ้ะ มากินกันเลยจ้า บ่เว้าหลายยายห่าง วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเม้าท์มอยให้พี่ให้น้องได้ฟังกันเนาะจ้ะเนาะ ไปเมืองไทยได้อะไรมาบ้าง มาฟังกันเลยจ้ะ มาฟังมากินกันเนาะจ้ะเนาะ โปรดติดตามตอนนี้เลยค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นเล็ก เมียฝรั่งกู้เงินไปสร้างบ้าน เมียฝรั่งกู้เงินไปสร้างบ้าน <coughs> กินข้าวเว้ากัน มาเข้าเรื่องกันเลยจ้ะ เรื่องมีอยู่ว่า ฝรั่งฮอน ฝรั่ง คนแถวบ้านเฮาเนี่ย เด็กน้อยแถวบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง แต่งงานกับฝรั่งได้ ประมาณ 2 ถึง 3 ปีแล้วจ้ะ พอดีอยากไปสร้างบ้านให้แม่ ก็เลยคุยกันกับผัวว่าเฮ็ดจั่งใดแบบใดจั่งสิมีเงินไปสร้างบ้านให้แม่ บัดนี้ทางผัวก็เลยไปกู้เงินธนาคารพี่น้อง ไปกู้เงินธนาคาร ทางธนาคารเพิ่นก็อนุมัติให้กู้ เงินเดือนสองคนผัวเมียก็สามารถผ่อนได้จั่งซี้นะพี่น้อง สามารถใช้หนี้ได้จั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยให้กู้นะจ๊ะเนาะ กู้เอามาให้พ่อแม่ทางบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้อง กู้ 5 ล้าน 5 ล้านบาทเนาะ 5 ล้านบาท อยู่ทางนี้มันก็ประมาณ 1 ล้านนี่แหละจ้ะพี่น้อง 1 ล้านเงินทางนี้เนาะ 1 ล้านเงินทางนี้ ประมาณ 1 ล้านโครน แล้วก็ประมาณ 5 ล้านบาทบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ประมาณ 5 ล้านบาทบ้านเฮาเนาะ เอาไปให้พ่อให้แม่เฮ็ดบ้านจ้ะ พี่น้องจ้า บ้านบ่แล้ว บ้านบ่แล้ว ให้พ่อให้แม่เฮ็ด ให้พ่อให้แม่เงินไปแล้ว พอดีบ้านบ่แล้ว เป็นหยังบ้านบ่แล้ว พอดีนางนี่ตั้งท้องจ้ะพี่น้อง นางมาอยู่ทางพี้พัดตั้งท้องบัดนี้ ท้องบัดนี้ ทางนี้เพิ่นก็ให้เฮ็ดงานแค่ 7 เดือนเนาะ ถ้าท้อง 7 เดือนเพิ่นสิให้พักเด้อพี่น้อง พักนี่ก็พักเป็นปีจ้ะ เงินเดือนที่เคยได้เต็มก็บ่ได้เต็มเด้อพี่น้อง สิได้ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ จะได้ประมาณครึ่ง จะได้ประมาณ 6 หรือ 7 พันนี่ล่ะพี่น้อง ต่อเดือน นี่ล่ะจ้ะ พอดีเงินมันก็ชักหน้าบ่ถึงหลังเนาะ พอดีเงินที่ให้พ่อให้แม่ไปก็คิดว่าพ่อแม่สิสร้างบ้านสร้างหยังให้จ้ะพี่น้อง บ้านสร้างบ่แล้ว เงิน 5 ล้านน่ะก็เบิด บัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ หนี้ทางพี้ก็ต้องใช้ บ่แม่นว่ากู้เขามาบ่ใช้เด้อพี่น้อง กู้เขามาก็ต้องใช้จ้ะ คนทางบ้านเฮาก็บ่รู้เด้ว่าเฮากู้เงินไป ว่ากู้เงิน พอดีนางก็อด อดแล้วก็ทนเนาะ เพราะว่าบรรดาเมียฝรั่งสิมีความอดทนสูงพี่น้อง สิมีความอดทนสูง เพราะว่าเฮาเว้าอิหยังไปก็บ่มีผู้ใดเชื่อว่าเฮามาอยู่เดนมาร์ก หรือว่าเฮามาอยู่ต่างประเทศนี่ เฮาก็ต้องเฮ็ดงาน ผัวเฮาก็บ่ได้รวยจั่งซี้ ไปเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังอยู่ทางประเทศไทยนี่เพิ่นบ่เชื่อดอกพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าได้ผัวฝรั่งนี่รวยเบิดจ้ะ เพิ่นสิคิดกันแบบนั้น เฮามาอยู่เมืองนอกนี่ เฮาก็สิมานั่งกินนอนกินเด้ นั่งใช้เงินนอนใช้เงินจั่งซี้นะ เพิ่นสิคิดกันแบบนี้เนาะ เพิ่นสิคิดกันแบบนี้ ก็จักเพิ่นเอาความคิดมาจากไสเนาะว่าเป็นฝรั่งคือต้องเฮ็ดงาน เป็นเมียฝรั่งคือต้องเฮ็ดงานจั่งซี้นะ จักความคิดแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จั่งใด มันปลูกฝังพวกเพิ่นนี่ไปแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาสิมาเว้าว่า เฮาแต่งงานกับฝรั่ง ผัวเฮาบ่รวย ซ่อยกันทำมาหากิน ผัวเฮ็ดงาน เมียเฮ็ดงานจั่งซี้ เขาเจ้าสิบ่เสียจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้ะ บัดนี้นางออกลูก ออกลูกแล้วบัดนี้ ก็เลยเขียนจดหมายไปเชิญแม่ลงมา ให้แม่มาเลี้ยงลูกให้ เจ้าของก็ไปเฮ็ดงาน เจ้าของก็ไปเฮ็ดงานใช้หนี้ธนาคารจ้ะพี่น้อง ใช้หนี้ธนาคาร อันแม่ก็มาเลี้ยงลูกให้จ้ะ แม่ก็มาอยู่เลี้ยงลูกให้ ก็ลูกออกไปตั้งตี 4 ตี 4 ตี 5 ลูกออกไปแล้ว ลูกเข้าบ้านมาจั่งซี้ก็มืดจั่งซี้นะ เพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่ อยู่ต่างประเทศนี่ ไปมืดมามืดจ้ะพี่น้อง ไปมืดมามืดเนาะ แม่ก็เลี้ยงลูกไปช่วงที่เพิ่นบ่ทันได้เอาลูกไปไว้ในสถานที่ของเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้อันนี้เอาไปจั่งซี้นี่ก็ให้แม่มาเลี้ยงมาดูแลก่อน เพื่อที่จะช่วยสามีทำงานใช้หนี้ธนาคารนะคะ นั่นล่ะ แม่ก็เห็นอันลูกก่อนสิออกไป ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำถิ่มไว้ให้แม่ก่อน ก็ออกไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ ออกไปเฮ็ดงาน สิเฮ็ดแบบนี้ สิเป็นจั่งซี้ จนกระทั่งครบ 3 เดือน แม่กลับบ้านไป เอาแม่มาเลี้ยงลูก เอาแม่มาเลี้ยงลูกให้ เอาแม่มาเลี้ยงลูกให้ เจ้าของกะเฮ็ดงานทั้งผัวทั้งเมีย เฮ็ดงานใช้หนี้ธนาคารนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า สรุปแล้วก็แม่ก็ได้มาเลี้ยงลูก มาเลี้ยงลูก ลูกก็ได้ไปเฮ็ดงานใช้หนี้ธนาคาร เพื่อที่จะสร้างบ้านให้พ่อให้แม่อยู่ที่เมืองไทย สรุปแล้วบ้านก็บ่แล้วจ้ะพี่น้อง เงิน 5 ล้านนี่ก็หายไปในพริบตา ก็ได้แค่บ้านแบบบ้านบ่เป็นบ้านนะจ๊ะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งบ่ได้จ้างช่างในบริษัทมาเฮ็ดจ้ะ จ้างญาติพี่น้อง ให้ญาติพี่น้องเฮาเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง บัดนี้ญาติพี่น้องเฮาก็คิดว่าเฮาแต่เฮารวยจ้ะ มานั่งมากินมานอนเอาเงินอย่างเดียวค่ะ ต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ สร้างบ้านเฮาต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำสามเวลาเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นแต่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ เลี้ยงเหล้าอีกต่างหากจ้ะพี่น้อง อันนี้สร้างบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเพิ่น เพิ่นปลูกฝังมาแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋า คืออันคนที่สิเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังนี่คือ มีแต่จิบหายกับจิบหาย ญาติพี่น้องเฮาบ่ได้มาซอยเฮาเต็มที่เลยจ้ะพี่น้อง มาซอยแต่มาซอยกิน มาช่วยกิน มาช่วยล้าง มาช่วยผลาญค่ะ พี่น้อง นี่แหละจ้ะ มีเรื่องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแค่นี้ล่ะค่ะ ที่ไปบ้านมา เป็นอีหลีค่ะ เรื่องจริงค่ะพี่น้องค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า ว่ามาดามสิเอาหยังมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกนะจ๊ะ โปรดติดตามตอนต่อไปจ้า ตอนนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าจ้าพี่น้อง